ต้อง มานั่ง พี เค บ้างหรือว่าพวกคุณตกงานอยู่แล้วต้องมานั่งทำแอปเนี้ยต้องมานั่ง พี เค อ่ะ พวกคุณก็ต้องอยากรู้จักหรืออยากทำให้ตัวเองอ่ะ มีคนรู้จักมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น host ไหนเนี่ยผมไม่ได้รู้จักกับ host ไหนเลยนะไม่ได้รู้จักเลยนะเพราะผมไม่ ผมเป็นมิตรกับทุกคนนะครับผมถึงผมจะรักใครมากสุดเนี่ยแต่ว่าคือเบื้องหลังมันจะเป็นยังไงอ่ะ ผมจะคุยกับทุกคนเป็นมิตรภาพที่ให้ทุกคนได้เห็น ต่อหน้า กันอย่างเงี้ยหลายๆอย่างอ่ะก็คือผมจะบอกให้ว่าไม่ว่าจะเป็นความคิดของ host ไหนประเทศไหนที่เขาสั่งให้เด็กๆของ ของในโมเขาอ่ะ มาตามผมมาตามอะไรพวกเนี้ย คุณอย่าไปว่าพวกเขา มันคือสิ่งที่พวกเขาต้องทำใช่เปล่า พวกคุณหลายช่องอ่ะคุณยังทำตัดคลิปพวกผมโดยไม่ได้บริสุทธิ์ใจเลยยังตัดคลิปพวกผมเพื่อที่ไปเอายอดเลยใช่เปล่าแถมเอาโฆษณาสินค้ามาใส่ในนั้นด้วยพวกคุณก็คือคนไทยแต่ผมไม่เคยว่าพวกคุณเลยเพราะผมเข้าใจว่าในความเป็นจริงมันคืออะไรและสำคัญสุดเพื่อนๆต้องคอยเตือนเพื่อนๆที่พวกคุณรักกันด้วยนะครับไม่ใช่เห็นใครอยู่ดีๆเดือนหนึ่งชีวิตเปลี่ยนได้ดีแล้วพวกคุณไปสนับสนุนกันในทางที่ผิดนะครับไปบอกไปบอกใช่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 โหดนู่นเป็นนี่ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้คุณต้องไปเตือนว่าเอ้ย ที่เราได้ใจกันแค่นี้มันก็ดีแค่ไหนแล้ว เฮ้ยคิดสิกลับไปแค่สองเดือนเนี่ยพวกคุณเป็นยังไงกันวันนี้คุณได้มากกว่าคนหลายคนคุณนั่งเฉยๆคุณรวยกว่าคนทั้งจงโหหลายคนในประเทศมากคุณเป็นเศรษฐีเลยที่แบบไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตยังได้เลยนะครับสิ่งที่ผมปรับเปลี่ยนไปเนี่ย ใจใจนะครับ ถึงใครจะไม่เต็มเต็มใจอะไรก็ได้แต่ผมบอกเลยว่า ใจใจกันนะครับผมรักทุกคนน้องผมใน พี เค คนที่ผมรักที่สุดใน พี เค ใครนะผมก็เป็นคนตรงๆผมก็จะเตือนตรงๆนะครับมันคือสิ่งที่ที่ที่มันต้องทำนะครับใครจะเกลียดก็ ช่างปะไลไปนะครับแต่คุณจะรู้ว่าสิ่งที่ผมทำอยู่เบื้องหลังทุกอย่างอ่ะมันมันสำคัญต่อนี้มากพอดีว่าหลังๆผมอาจจะไม่ได้มาไลฟ์ผมพูดตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องมาโกรธกันนะครับหลังๆเนี่ย ผมมาพูดให้มันแบบแรงคนจะเกลียดผมอะไรช่างมันเพราะว่าผมไม่ได้สนอะไรอยู่แล้วแต่สิ่งที่ที่ผมจะทำต่อจากนี้ผมอาจจะไม่ได้เข้า พี เค กับใครเป็นคนคนหลักมากนะผมขอร้องเพลงให้เพื่อนๆได้ฟังขอมีเวลาส่วนตัววันไหนที่ผมไลฟ์กับแม่ผมอ่ะโปรดอย่าบอกว่าป้าออกไปนะขอร้องเลยอย่าไล่อย่าไล่แม่ผมนะครับอย่ามาเรียกอย่าเรียกแม่ผมว่าป้าออกไปจะให้ชาลีไปคุยกับกามินคนเดียว no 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 โอเคเปล่า เรามาลองปรับเปลี่ยนกันผมไม่เคยโกรธพวกคุณนะฟังไว้ใครที่เคยด่าแม่ผมด่าผมด่าหลานผมไม่เคยโกรธพวกคุณนะแต่ขอร้องพวกคุณลองปรับเปลี่ยนตัวเองให้มันได้กันนะเด็กๆผู้ใหญ่ใครที่อินจนด่าแม่ผมด่าผม ตลอดมาผมไม่เคยโกรธพวกคุณแต่ขอร้องนะครับ เปลี่ยนลองเปลี่ยนตัวเองกันเรามาเป็นคนที่ดีขึ้นกันตัวผมด้วยผมก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันให้ได้ อืมโอเคเปล่า น่ารักน่ารักกันทุกคนนะเป็นกำลังใจให้กันในทุกๆคนนะ แล้วก็เห็นผมโผล่ไปห้องไหน ก็ทุกๆห้องอ่ะผมโผล่ไปหมดอ่ะ ทำไมผมถึงอยู่ห้องห้องบางห้องนาน ทำไมถึงอะไรมันเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าคนนั้นอ่ะเก่งคนนั้นมีศักยภาพในการโต้ตอบหัวไวมากคิดอะไรไวมากตอบกันไปตอบกันมาแล้วผมก็เห็นศักยภาพที่ว่าว้าวคนนี้แหละผมจะดัน ไม่ใช่จะดันผมไม่ได้สำคัญขนาดนั้นผมจะเป็นเพื่อนที่พากันไปในทางที่ดีขึ้นได้พาให้พวกคุณได้ได้รู้จักเขาได้รักเขามากขึ้นทำให้ยอดติดตามยอดคนดูในตอนเม้นเนี่ยมากขึ้นใช่ป่ะแล้วก็จะมีเม้นบางเม้นน่ะที่ที่คิดคิดอะไรไม่ค่อยได้ก็จะมาเม้นด่าว่าโอ้ ชาลีแม่งเลวแม่งมาคุยกับสาวอีกแล้ว ขออนุญาตถอนหายใจ เฮ้ย เฮ้ย ถ้ากูจะจีบใครจริงหรือแบบ แอบคุยอะ ไปคุยลับหลังแล้วเออเข้าใจเปล่า เฮ้ย แม่งเอ้ยจะมาเม้นให้คุณเห็นทำไมตอนเช้าเนี่ยไม่ว่าเป็นคริสติน่าน้องหงเนี่ยผมบอกนั่นคือมิตรภาพที่ดีผมเห็นเขามาก่อนใครเห็นมาก่อนเกาหลีหรืออะไร คือคนที่ผมอยากเข้าไปสนับสนุนสุดท้ายจุดจบเป็นไงล่ะแองเจิลทีมเห็นป่ะ น่ารักทีมอ่ะเพื่อนๆก็มีมิตรภาพใครเต้นเก่ง ผมก็อยากเข้าไปดันคนที่เต้นเก่ง ถึงบางทีผมจะรู้สึกขนลุกเลยเข้าไปชิบหายแล้วเต้นเซ็กซี่กูตายวันนี้กูตายเข้าใจป่ะ <laughs> ศาลานี่ลอยมาเลยคือบางทีก็แบบว่า คือมันเป็นศักยภาพการเต้นน่ารักพวกคุณก็ต้องได้เห็นใช่ป่ะ เออผมว่าเข้าไปดู กูตายแล้วพอเผลอไปพิมพ์เม้นๆปุ๊บเขาเต้นออกกูตายกูโดนเพื่อนๆด่ากูตายนั่นเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับชาลีพร้อมตายเพื่อความสุขของทุกคนนะครับผมและสุดท้ายเนี่ยดูสิ่งที่ผมจะเป็นนะครับมันจะน่ารักมากเลยผมกับกามินจะเป็นเรียนภาษาในทุกๆห้องนะครับผมใครจะโกรธใครจะงอนตอนแรกกามินจะงอนอะไร ผมไม่สนนะครับเพราะว่าผมจะพาให้เขาน่ารักมากขึ้นแล้วก็เขาจะได้ไปนั่งเรียนคู่กับผม พอดีไม่นานนะเดี๋ยวเขาก็มาประเทศไทยแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะนั่งเรียนคู่กันหลายเรื่องของ กามินเนี่ยผมก็ยังไม่ได้รู้นะเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมากมายแต่ทุกอย่างมันก็สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็เราก็มารู้จักกันได้มากขึ้นเดี๋ยวคนก็จะรักเขามากขึ้นนะครับวันที่เขาก้าวเท้าเหยียบเข้าประเทศไทยอืมเขาจะไม่ใช่ TikToker หรือว่าไม่ใช่อะไรแบบไม่ไม่ไม่ได้ออนไลน์อย่างเดียวแล้วเขาจะเป็น ดาราแล้วนะครับผมเขาจะเป็น actor in Thailand เขาจะเป็นดาราในประเทศไทยแล้วนะครับพวกคุณจะรู้จักเขามากขึ้นพวกคุณจะเกลียดเขามากขึ้นพวกคุณจะมองเขาน่ารักมากขึ้นพวกคุณจะมองเขาว่าเอ้ยแบ๊วหรือเปล่าพวกคุณจะมองเขามีอะไรอีกหลายมุมมองก็อยู่ที่ตัวเขาที่จะรักษาความ ความน่ารักหรือว่าบางทีมันอาจไม่ใช่เป็นตัวตนเขาที่มานั่งแต่นี้แต่มันก็คืองานของเขาแล้วก็มานั่งให้พวกคุณได้น่ารักได้เสพความสุขได้ได้มีความสุขได้แบบเฮ้ยหัวใจกระชุ่มกระชวยอีกครั้งเราก็ต้องเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่ดีอะเนาะพูดอะไรของกูวะเนี่ยพูดยาวชิบหายเลยอืมเบื่อก็ด่าผมมานะครับผมอ่านไม่ทันหรอกเออค่อยเอาไปไปทำเป็นคลิปด่าผมถึงจะอ่านทันบ้างแต่ถ้าใครด่าพิมพ์อะไรด่าผมตอนนี้ผมอ่านไม่ทันหรอกพิมพ์เหอะเออแต่ถ้าทำเป็นคลิปอะเออถ้าด่าผมอะไรอะทำเป็นคลิปทำเป็นคลิปตัดมาชัดๆเดี๋ยวผมไปนั่งอ่านเอง เออ อ่ะ เหมือนเดิม ขอให้ทุกคนมีความสุข
And you were strong and
อะไรพูดผิดพลาดไม่พอใจใครมากเกินไปก็ต้อง เออ <laughs> อะไรที่ที่ทำแล้วให้ทุกคนหมั่นไส้หรืออะไรที่ทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ดีรู้สึกหมั่นไส้รู้สึกแบบ ไอ้รำคาญในคนนี้มากก็ เออ เออ <laughs> เอาเป็นว่าก็ยังขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับเจอแต่สิ่งดีๆ <laughs> กดมาเป็นร้อยคนเลยใครบ้างวะเนี่ยอืม Remember years ago ฉันของแท้ นู่นของแท้นู่นเตะสูงกามิน คอกูหักแน่เลยกว่าจะอธิบายอะไรได้ทีนึงนี่คือคอหักตายก่อนนะครับผม มีอะไรก็วัดคูบอลน่ะศาลาเจ็ดอะจองไว้เผื่อแล้ว มา บ่นให้ฟัง เยอะมากมายแล้ว เรามาร้องเพลงกันบ้างดีกว่า ขอเพลงมาขอเพลงมาอ่านเจอเพลงอะไรเพลงแรกก็ ไม่ร้องเว้ยร้องเพลงต่อไปอ่ะพิมพ์มาพิมพ์มาขอเพลง บางละจันไม่เอาร้องไม่ค่อยเป็นร้องยากตอนเริ่มเหมือนเพื่อนกว่ากว่าจะเพิ่มกว่าจะอะไรร้องยากมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นเป็น translate ให้ผมด้วยเป็น translate ให้ผมด้วยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องรักอีกคนนึง ใครนอนไม่ลงไม่หลับอะไรก็ไปไปนั่งดูมันได้อ่าช่วงนี้ใครจะเลิกติดตามผมไม่เป็นไรแต่ถ้าถ้าผมไม่ติดตามใครหรือกดคุยกับใครก็โดดโดดโดดข้ามไปตามเลยตามศรัทธา รักใครชอบใครเกลียดใครก็เออมาด่าผมได้ คุยไม่รู้เรื่องแปลด้วยผมจะฝึกภาษาไทยกัน